คลอง ตามนี่
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้นี่ เว้าหยังหลายบ่อยากเว้า
ปบหมด
มันก็มี
หมดนะก็ไล่ เท่าได
หมดเดียด
กินข้าวนะก็จนบ่แล้วสบายดีพี่น้องกินข้าวนะก็จนบ่แล้วอันหมดนะก็ได้
หมดเฮาบ้านเฮาเรียกหมดเดียดนี่เฮ้ย
เออ
เฮาจะสู้น้ำอีแสงนี่
ยายเงิงกำลังว่ากับดอง
มันก็ยังมากอยู่เนาะ
อืม
อันนี้บอก
ฮะ
อันผัวพ้นผู้นี้บอกผัวแชงบอกอันติดคุกมา
บ่ เออ ที่คุกมันมานำกันน่ะมันมาก็จังเบิ่งกว่าเขาไปกับนาง ไปกับน้องชายน้องชายก็มานำอยู่น้องชายเนาะ น้องชายน้องสาวเบิ่ง
เก็บแป้งกินแล้วก็จิ้มแขวแล้วนะโตเฮ้ย
โอ้นไปทิมใส่เนาะ
ขาป้าสิฮักผู้แล
ป้าตรงดูหมดเต็มคอนะเทน
เบิ่งหมดนะ
ฮะ
หมดเดียดเต็มคอมันน่ะ
โอ้ย
ยืบเอา
เจ็บเบิ่ง เจ็บพี่ฉันกระดกกระดิ
น้องเฮาบ่แลนี่มีแต่ลูกสาว
หมดเดียดเต็มคอ
โอ้ยป้าตีหมด
เฮาว่ามันมืดฝนบ่ในดองหรือในใด
มันธรรมชาติ
อ๋อมันไก่ภูไก่พามันเลยเนี่ย
ไก่ผู้เออแล้วเสือมันก็มืดบ่
ทางกระเพรา
ภูผา
บ่น่าจะว่ามาอันหน้าบ้านอันนี้เนี่ยนะเฮ้ย
ฝนตก
ยังก็หาสู่กันกินของแม่นสิหลายคน
ขาป้าฮะ
เฮากับลูกไผ่ก็ทำลูกสาวอะแล้วกันมือกัน
มันดูกางเกงมันขาดแล้วนะ
เขาก็ยังไปอ่านเลยเนาะผมไม่บ่มีนะ
อืม
น้านายก็
อืม
ยังเถอะ
อืมอืม
ลาวไทยเท่านี่กับผู้นึงก็อยู่ประเทศนั้น
เออ
โดยน้องไม่ทางไม่
อืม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 
ทางโคกคือบ่มี
ตั้งพ่อบ่มีจ้ะ
บ่มี
อืมทำไมไปนานจังเลย
ไป
พ่อน่ะคนเสีย
เออโคเขานี่ไออานนะคน
บักอีน้อยเอ้ย
เฮ้ยเอ็งอยากอาบน้ำนะคลองนะเฮ้ย
มึงไปหยังก็บักหมาม
เอ็งอยากลงน้ำนะคลองนะโอ้ยกูสิเย็นช่วย
ไปบักหยังอ่ะน่ะ
อย่า
ผ้าถึกมือถึกตีนเด้อ
คลองมาลงเขาเขาเจ้านี่
เออ
อืม
นะเทน
อืมอืม
ไปนอนเสเนาะ
บ่ต้องตัดมึงนู้หมดงามนะไม่ใช่เข่า
น้ำนี่ นะคลองนะนี่
คอเข่าอะนะมึงนะ
ออกมาลงเขาเขาเจ้า
เข่าหัวนั่น
นี่มันสิเย็น
มันหลายแท้หมดงามนะ
แถวนั้นเนี่ยเป็นอะไรพาผลไม่ได้
บ่ทันมีแล้วพ่อหยีๆน้อยเดียว
เดียว เข้าปานก่อน
บ่ได้มี
บ่ทั้งข้าเจ้านี่ดีกว่าเฮานี่ยังเงิง
เออ
มันมีหญ้าขึ้นมาแล้วนี่
มันมีหยังทางนั้นบ่ทันมีหยังจักดียังแฮงเคิงๆ พ้นน่ะเห็นอยู่เห็นกายไปแต่สักอ้อ
เอออันนี้ก็ตกนะนี่ทางผู้เขาเอา
อืม
มือ
หมกกายนะได้มือตกตั้งห้ามบ่หรอกปอกแปกนะเมืองวิละนะ มื่นตาก็บ่ได้ว่าซั่น
อืม
ก็พ้องอึงออกทางแถวบุรพา
บ่อน บ่อนใกล้ผู้นั่นมันพ้นอยากดีเลย
โดย
เออ
มันมาแต่น้ำผู้น้ำผา
ธรรมชาติข้าเจ้ายังอยู่หลายเนาะ โอ้ลูกไผยังเงิงหาม
โอ้ยเธอใช้โคน้ำมันมีชุก
หามให้มาใส่น้ำ
มันน้ำไก่ดูดเนี่ยนั่นแหละ มีให้มีผู้เอามาใส่ เนี่ย
น้ำสร้างอีใหม่อะนะ
ผู้น้ำเฮือนตาดองผู้
น้ำกินกะชิอึดเลยนี่ทัวบบนี่ก็ดี
อ้าว
เอาเช้านี่พ่อได้แต่ผู้เดียวนี่โอ้ยรำคาญนะ
น่ะ
น้ำกินก็สิบ่มีก็เจ้า
น้ำกินกะชิอึดเลย
โหนอยู่ใส่กระโหนเนาะ
บ่คือได้แถวทางเทิงแถวทางทาง
อืม
หน่วยหนู
ก็ยังว่ามื้อได้มันห้อง พ่ออยากว่าซื้อน้ำแข็งมา
ในบ้านนี่ มันสูงแต่ว่า
โดนนี้
มา
ห้องเมน
แล้วมัน
แส่ไว้
สิมีพายมี
สูง
ว่ะ
เมือง
บ่คันแม่นเฮาเจาะบาดาลอันเฮ็ดอันนั้นก็ได้อยู่มีน้ำบ่
จักเด้มีคนมาสั่งอยู่บ่
ฮะ
มันบ่ได้
เออมันเป็นจั่งใด ดินดาก
มันเจือน
อ๋อ
อันนี้หาเราเจาะฮะ
ยุ่งเห็นเขากระเจาะคือเดี๋ยวมันก็ไม่ได้
อยู่นี่ก็เจาะฮะ
อืม
ตกดำตัว
มันเป็นดินดากแล้วมันเจือนบ่
จักเขาได้มือเขาเจาะกันนี่จ้ะจนอันนั้นเขาหักจะเขาอันนั้น
โอ
เขาเวชิยมเขาเราก็เจาะแล้วบัดนี้เราไม่ได้หาดอนเราเจาะ
้ เจาะน้ำบ่ได้
นี่เราก็ได้ภาพสร้างคือเก่า
มันเจาะเฮือนลุงเจงก็ได้
ได้บ่
เก่าเม็ด
มาหามึงเห็นหยัง
อันยังเยอะบังอีตีนข้าว
และ
อ้าวหมอลำ
น้ำสางบ่เรียนใช่น้ำสาง
น้ำชากูเหินแบบนี้ล่ะ
น้ำสางเนี่ยน้ำบ้านเนี่ยน้ำ
ดอนแห้งดอนบ่แห้งน้ำ
ผู้เฮือน
ขู่เพื่อน
ชาน่ะ
อืม ครูเฮือนน้ำสางเขาเจ้าน่ะ
อันนี้ไฟดับจะมาค่อยจะมาอยากให้อยากดู
น้ำสางนั่นนี่นะนี่นะน้ำสางนี่นี่
โอ
กูเหินแต่ว่าเหิน้บึกไปค่อยเบิ่งน้ำชานะเบิ่งในเหินเขาอีแดงนะกา
แต่มีอยู่น้ำมามันฮ้อนอาบบ่ได้
เลิกไม่ง่าย
ไฟพัดดับนี่จ้ะ
ไฟดับ
หากมีน้ำอยู่บ่ฮะ
ใช้ได้แต่ดำน้อยเลย น้ำกับคุณนั่นแหละ
น้ำกระเบิด เดี๋ยวนี้
ควาดกาเขาที่เขาหากระควาดนี่ละหา
ตัวละ
แท้จริงเฮาว่ามันมืดฝนเป็นน้อยเนาะแต่ว่ามันเป็น
อันนี้ได้แห้งอยู่บ่
เขาก็หากระควาด
บ้านเขาเจ้าติดภูเขา
แห้งอยู่บ่
มันคือคล้ายๆ iPhone แหละเนาะดำ
อืม
อันนี้อันนั้น
นั่นน่ะ
เม็ดละพันจ้า
โอ้ยผ่านถือแข่งนะอี
อุ้ยตั้งแต่เฮ็ดนะคะ
มัมอี
บักอีบักอีบักหม่ำ
บักอี
อย่าไปพันตัวที่นะจัก
มึงแหนมันนี่นะยา
มันดู ถ้าถือนาแทงนะท้าย
อ่ะแม่หนามาเปิ้นพูดแล้ว
เมื่อคืนนี่นั่น
อีเมซ่อนยังอยู่เทิง
หวยสีมาชงว่าได้บักอีเมื่อน้ำเมื่อคืนนี่นะ
เออ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
อาจพ้นผู้พี่อ้ายนะขึ้นหลังคาลงมาเถิดเห็นผีหลอกเด้
อา อืม
ของว่าได้คนนี้เมื่อน้ำเด้
อืม
อืม
แต่ละเมื่อละได้คนนี้เมื่อน้ำเมื่อคืนนี่นะว่าพี่อ้ายนะขึ้นไปติดหลังกะสี
อืม นางว่ากันในดองเพิ่น
ลงมาเถิด
ในดองถามว่ามาหยังแนวนี้ว่าซั่น
ไปได้ใจจะลงมาพูดอยู่ไปจากมาแล้วบาดเด้อ เมื่อกูเมื่อหาข่อยนาลานน่ะ
อืม
ตาบักนี่เขาได้หมู่
น้องชายเพิ่นยังออก เมื่อบ้านปาน้ำนี่แหละสิไปซื้อเอาขนมมาแจก
โอ้ย
โอ้ยาคู่ขี่รถไถยังเงิง
ใช่เอามาแต่ป่า
อืม
เขามีบุญได้อยู่บ้านนี่
เออ
นี่ลำเลืองบ่คือหมู่
ตายแต่จังมือ
แน่ ได้ยินนางดาวว่ามีหมอลำ
นั่นล่ะ
ร่ำหมอพญา
หมอลำนะบ่แม่น
อ๋อ ว่ามันก็ม่วนแต่ว่าพญา
สิหลายคนคือบ้านจะได้อันมัน
เออ
ลำเกี่ยวกันบ่
เออ
เว้นบ่
ข้อยก็ยังบ่ฮู้ได้นะ
อันหมอลำสองคนมันว่า
อ๋อลำพญาเกี่ยวกันนั่นแหละซอยกันน่ะนะ
อืมช่วยกัน ฮะ หัว
ข้อยก็ บ่ว่ามีหมอลำ
เมื่อพังอยู่บ้านดอก
บ่แม่นสิอันหมอลำหลายคือบ้านจะได้ไม่เท่ามันว่า หมอลำสองคน
วันนี้ บ่
ลายแล้วเขาเมามาลายอ่ะ
เอ อมากันล่ะ
หัวคนละล้านถูก
อืม
มาอะไรกัน
เอาเราคิดว่าหมอลำเรื่องคือบ้านซุมเฮาเป็นฮ้านซะดอก
อืม
บ่
ลำสองคนกับลำพญาและลำที่
ลำแก้ลำหากันเนี่ยนะ
เกี่ยวกัน ลำแก่กัน
หมอลำคู่
คอยบ่ผู้ไป
อืม
อันยังว่ามื้ออันบุญพ้นบ่ตกของไผยังว่า
โอ้ยมันจะโตกับมันโตกแล้วนะให้เอ่ย
สงสัย ไป
ไม่ยังอันน่ะ
ว่าบ่เรื่องนะได้ของเนี่ยเรื่องมันก็บักอันนี่
คือมา คือพันจิมเบิดแหละ
มันเป็นมะ
อันนี้นะโอ้ย
โอ้ยของหมู่เดียวกันแล้วเสือเขาก็นอนนำกัน
โอ้
มาทีนี้แต่ข้างแม่มันบ่อันนี้นะ
ว่าบักหม่ำนะ
เขา
หมอนี่บน
เขาเคยไปนำกันเขา
อยู่นะเขาไปนำกัน
อีแม่ซ้อนรับบ่นั่นน่ะ
เออหั่นน่ะ
เต็มเบิดแล้วบ่ทั้งเฮือนเด้
น้ำนะบักแห้งๆ
ป้าน้ำคือมาแห้งแท้บ่
จนเต็มชายางบักใหญ่หั่นน่ะ
เอาใส่เออ
คันแม่นน้ำลายค่ะกระเต็มชายใหญ่ใด
นั่นน่ะมันมาเต็มชายางบักใหญ่ป่ะ
พ่อปอดใดก็ไปเด้
ฮะ2-3 เมตรหนึ่ง
บ่นะหลังจากตะน้ำลงไปหั่นนะ
น้ำอืดเป็นน้ำตรงตอน้ำมันจะมาอีกหมู่
8 เมตร
อีกเฮือนหนึ่งพอ
ดู
เฮ้ย กูไปซื้อน้ำแข็ง <laughs> กูลองถ่ากินน้ำแข็งเลยบ่ยืนตายก่อนเลย
เอาเพิ่นก็สิไปหาเบิ่งห้องนอนแรง
เท่ากับ
แนวนี้แหละ
คันข้ามมาแล้วเอาโลด
เห็นสิมาถีบแม่หยังบัดนี้
น่าบ่ตก
ข้ามมาแล้วก็ดังหึ่น
เป็นอะไร
หึ่น
ดัง เอามันเอาบ่ตก
คืนก่อนน่ะดังวันห้อยปัง
อืม
คืนที่สองดังทั้งบ้านปักซอง
อืม
หากบ่ตก
บ่ที่เถื่อมือมันตกแล้วนั่นข้ามมาน่ะเตียงมันสิมา
นั่นมันมืดน่ะมันมืดน่ะ
โอ้ยผ้านะชะปะเข่าแท้อะนะบ่
โอ้ย
อืม
โอ้ย
พวกนี้มันว่าบ่ได้กินขนมดอกมันว่าดื้อนี่
ผ้าสิหักครึ่งกระบาทนี่แหละ
อันนี้บักนี่ก็ขอเอามาเลี้ยงตั้งแต่นะก็ได้
โอ้ยมันสิย่อยลูกว้าไปทิมเข้าป่าผู้
ไปไหม ไปไป
ย่อยเหนียวแต่ได้
เริ่มเย็นแล้วเลยบัดนี้
แล้วอย่า
อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง
แกงย่อนครับผม
เอาไว้เอาไว้มัน
อืม
ไปเมื่อจะหน่อยก็เมื่อสิง จักหน่อยก็เมื่อเต็งเมื่อหยัง
เมื่อเขาโรงเรียนกูว่าบ่แม่นขี่แต่ย่างเนาะ
มันฮ้อน
มื้ออื่นนี่กะ
ขี่รถถีบไฟผ้าพู้
เมื่อนี่กะแม่ทาเท่นก็สิแจก แจกกุ้งแจกปลาหมึกน่ะ
ควายจูนั่นเนาะ ควายจูนั่นออกมาแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลย ตัวไหนใครค่ะ ห้ามบอก
เด็กน้อยหลายเด้อพี่น้องขาซ่องมือรถ
โอ้ยบ้านเฮานั่นเขาเฮือนได้วางหาจน อีแจ้งเอ้ยมึงบ่มาหนึ่งข้าวให้กูกินบ่
อืม
ของไข่บ่จุคน บ่เฮาบ่มีเงินมื้อป่ะว่ะโอ้ย
บ่แม่นดอกจนเป็นสาวแล้วยังมีใครเก่ง
แม่ใหญ่ซ้อนนอนบ่ ฮะ
อืม
หลับ
เต้นก็อยากหลับอยู่ได้
เป็นสาวแล้วยังมีใครเก่ง
เป็นหยังเทน หึบุกตุ๊ด นั่นปวดจังมากนั่นแหละ
เบิ่ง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 หมดนะข้อนะ
หมดหมด
ป้าจะเอาหมดนะข้อให้นะ
หมดแดงลาย
นี่นี่มันยังบ่ออกนี่ นี่
ลาไปเด้อพี่
ดีแล้วจังหน่อย
โอ้ยวันที่ 21 บ่มื้อน่ะ
น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีจ้า
จังหน่อยอันพอเฒ่าฮิป
ฮะ
โอ้อยู่เยอะเบิ่งอยู่